แรนดอมคลิปของเราในวันนี้นะคะ ออมบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆ รักต้องห้าม ความรักที่มีคนไม่เห็นด้วยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือองค์กร หรือสถานภาพบางอย่างนะคะ ทำให้พวกคุณเหมือนกับไม่สามารถมารักกันได้นะคะ ทำให้พวกคุณมารักกันได้ลำบากอะ อะ ว่างั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้น แรนดอมคลิปในวันนี้คุณลองเช็คดูซิว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นไหมนะ รักต้องห้าม เอ่อ รักไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา ความรักที่มีคนไม่เห็นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วโดดเด่นมากๆที่ว่าอาจจะเงียบหรือคุยกันน้อย อ่ะ เป็นไปได้แต่ว่ามันโดดเด่นความสัมพันธ์แบบรักต้องห้ามแบบที่ผมพูดไป นะคะ แล้วสิ่งที่ผมจะโปรยให้ต่อนะคะ ว่ามันน่าจะใช่คลิปของคุณไหม คือออมมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้นะ สามารถแต่งงานมั่นหมายหรือเป็นแฟนกันได้ด้วยซ้ำไป อ่ะใช้คำนี้เนาะ สามารถแต่งงานมั่นหมายเป็นแฟนตัวจริงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรักกันมากๆนะคะ เป็นรักแท้เป็นรักที่มั่นคงเป็น safe zone ให้กันและกันได้ด้วยซ้ำไป เออนะ แต่ แต่ แต่มัน มันมีคนเสี้ยม มันมีความไม่ถูกต้องบางอย่างไง เออ นะคะ เอาล่ะ สวัสดีค่ะ หมอออมเองนะ เดี๋ยวคลิปนี้ออมก็จะมาทำแรนดอมให้กับทุกๆคนที่กดเข้ามา แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้ใช่ของคุณ เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานหลักกัน แต่จากที่ออมโปรยไว้อะตอนแรกเลยอะ ถ้าคุณเอ๊ะ คุณปิ๊งอะ ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนึงแล้วนะ มีชัยไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่เดี๋ยวถ้าเราไปเช็คพลังงานหลักนะคะ ก็จะยิ่งบ่งบอกมากขึ้นไปอีกนะคะ เอาล่ะ วันนี้หมอออมก็จะมาทำนายแรนดอมให้ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสลับข้างกันได้นะคะ อยากให้ดูเป็นเพียงแค่แค่ guideline นะ จะดีที่สุดเลยนะคะ พลังงานหลักจะเป็นตัวบอกว่าใช่คลิปของคุณไหมนะ ออมก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะ รวมไปถึงการเปย์ปุ่ม Super Thanks หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านแดงใต้คลิปนี้นะคะ ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายนะ อ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินมงคลเสริมดวง การดูดวงส่วนตัวนะคะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคลแบบที่ปูโต๊ะเนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยเห็นนะ ยันหนุนดวงที่ใช้เสริมได้ตลอดชีวิต ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหลายไซส์มากมายนะคะ มีเครื่องรางอะไรต่างๆด้วยนะ ก็เมื่อกดเข้าไปดูแล้วเผื่อสนใจอะไรยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ เช็คจากพลังงานหลักกันก่อนนะว่านอกจากที่โปรยหัวไปแล้วมีพลังงานหลักของคุณกับเขาบ้างไหมนะคะ ดูนะ เอ่อ พลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ มีชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ มีชาวธาตุน้ำ กรกฎ มีน พิจิก นะคะ มีชาวพฤษภ นะคะ ที่โดดเด่นนะอ่าลมเมถุนตุลกุม น้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวพฤษภนะคะ เออถ้าจะแถมนะ ขอแถมเป็นชาวธาตุไฟแล้วกันค่ะเมษสิงห์ธนู เพราะอันนี้มันเปิดขยายให้นะคะ ไม่เป็นไรเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะอ่ะเรามาดูหน่อยซิว่าพลังงานหลักเป็นยังไงต่อไปนะ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องต้องพิจารณานั่งคิดนอนคิดหรือเงียบกันไป นะคะ แต่พวกคุณนั้นทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันเอ่อมีธุรกิจด้วยกัน หรือว่าเป็น safe zone ซึ่งกันและกันนะคะ หรือในบางคนอยู่ในระหว่างการแต่งงานมั่นหมายการเป็นแฟนก็ได้ นะคะ แต่เอามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยดูมีความเป็น safe zone ดูมีความเป็น ผูกพันอะเออมันผูกพันกันมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรักแรกพบในบางเคสนะคะ แต่ในบางเคสเป็นความรักที่เป็นมิตรภาพดีๆอ่าเป็นเป็นความอบอุ่นใจ เป็นความดูแล take care เป็นการรู้สึกแคร์กันนะคะ ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีภาวะของการที่เป็นพื้นที่สบายใจด้วย แต่เอามองเห็นความสัมพันธ์อาจจะผูกมัดไม่ได้ นะคะ อาจจะผูกมัดไม่ได้ ถ้าเป็นแฟนมั่นหมายแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นในลักษณะที่พวกคุณอยู่ในช่วงพักเบรกหรือเงียบเป็นไปได้ นะคะ มันก็เลยออกแนวเอ่อยังเป็นห่วงกันอยู่อะยังผูกพันกันอยู่ แต่อาจจะเงียบด้วยด้วยบางสถานการณ์บาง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 ปัจจัยอ่ะเดี๋ยวจะไปบอกเพิ่มว่ามีอะไรได้บ้างนะคะ แต่บางเคสก็คือมีลูกด้วยกันนะ เออพวกคุณเนี่ย มีพลังงานในลักษณะของการตั้งกำแพง ตั้งดาบ หรือมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อมีโอกาสถึงขั้นที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งคนเสี้ยมคนกลางคนให้คอยให้คำแนะนำหรือว่า มีเรื่องศีลธรรมอ่ะหรือความถูกต้องหรือว่า องค์กรอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะคะออมมองว่ามันเลยโดดเด่นลักษณะความสัมพันธ์ที่ดูผูกพัน มีมิตรภาพดีๆ ห่วงใยนะคะ safe zone สบายใจนะคะ อบอุ่นใจที่มีกันเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่มัน มันไม่ค่อยถูกต้องเออนะคะ มันไม่ถูกต้องกับอะไรบางอย่าง ซึ่งแต่ละคนก็คือจะไม่เหมือนกัน นะคะ ทีนี้ไอ้เคสที่แบบแต่งงานมั่นหมายหรือว่าเป็นแฟนกันอะอะแล้วมันจะเป็นอะไรได้ยังไงล่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาแทรกแซงก็ได้นะคะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาแทรกแทรกแซงแล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้ อีกนัยยะหนึ่งถ้าพวกคุณเงียบหรือพักเบรกกันอยู่ ในบางเคสบางคู่นะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้น มีครอบครัวของเขาไปแล้ว มีคนของเขาไปแล้ว มีคนรักใหม่ไปแล้ว หรือว่าอะไรบางอย่าง นะคะ โดยที่ ไม่ว่าพวกคุณจะ อยู่ในสถานการณ์ไหนกัน สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ย้ำนักย้ำหนานะ คนเสี้ยมคนกลาง มีคนไม่เห็นด้วย เรื่องของศาสนาองค์กรความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย นะคะเข้ามาเป็นตัวทำให้พวกคุณไม่สามารถ รักคบนะคะ หรือว่าไม่สามารถที่จะ ไปต่อกันได้หรือไปต่อกันแบบ ไม่ เขาเรียกว่าต้องเป็นรักไร้เงื่อนไขเท่านั้นนะเออหรือว่า เอ่อไปกันแบบไม่ผูกมัดอะเออนะคะแต่ความรู้สึกคือมีให้กัน เยอะมากนะคะบอกได้เลยว่าเยอะมากอะล่ะนี่คือพลังงานหลักอ่ะดูซิว่าตรงไหมนะคะถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะแต่ว่าถ้ามัน ขอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตรงนี้ถ้าตรงนะไปต่อได้เลยนะคะแต่ว่าถ้ามันน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณคุณจะฟังเล่นๆหรือคุณจะกด ปิดทิ้งก็ได้นะคะอันนี้คือแล้วแต่ แต่ละคนนะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะสำหรับ random ในวันนี้นะ ถามว่า เฮ้ยในวันนี้นะคะในเมื่อพวกคุณรักผูกพันกันขนาดนี้แต่ผูกมัดไม่ได้นะคะ อ่าหรือว่าตั้งกำแพงกันอย่างไรก็ตามนะคะดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการความมั่นใจ นะคะแล้วก็การยอมรับจากคุณบางอย่างเพราะว่าคุณเข้าไปเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาออมถึงบอกไงว่าเหมือนพวกคุณเป็น safe zone แล้วก็ผูกพันกันมากๆนะคะ เขาเลยเหมือนกับต้องการอะอยากได้ความมั่นใจจากคุณอยากได้การยอมรับจากคุณเพราะว่าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแต่มันดันเงียบกันไปหรือเปล่ามันดันนิ่งกันไปหรือเปล่า นะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันมีการพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่ นะคะแต่เขาอะ อยากได้เหลือเกินคือความมั่นใจและการยอมรับนะคะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจริงๆแล้วเขาก็ตั้งต้องการคุณมากๆเขาต้องการคุณมากๆจนกระทั่งเขาเขาอยากจะรู้อยากจะเห็นหรืออยากจะสัมผัสอะว่าตัวคุณเองอะมีหัวใจในการที่จะรักเขาอย่างอบอุ่นอ่อนโยนได้มากแค่ไหน นะคะแล้วเผลอๆบางเคสคุณเป็นสิ่งนั้นให้เขาได้บางเคสนะคุณน่ะเป็น safe zone เป็นความอบอุ่นอ่อนโยนเป็นหัวใจที่แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักให้เขาเขาถึงต้องการคุณมากๆเพราะฉะนั้นต้องดูว่าคุณเป็นให้เขาแล้วหรือคุณยังไม่ได้เป็นนะคะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนั่นมันแปลว่าเขาโหยหานะ โอ้แล้วเขาก็ต้องการคุณด้วยอ่ะเขาต้องการ ความรักความอบอุ่นหัวใจที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากคุณ นะคะแล้วเป็นไปได้มากๆเลยว่าเขาต้องการ safe zone ต้องการพื้นที่ปลอดภัยหรือว่า ต้องการเป็นแฟน <laughs> นะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่เงียบๆเพื่อคิดด้วยอะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าพวกเรา มันมีความรักมันมีความผูกพันกันก็จริงนะคะ แต่เขาก็อยากจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้หรือเขาอาจจะอยากเป็นฮีโร่ของคุณนะคะเป็นฮีโร่ในที่นี้มันไม่ต้องถึงขั้นเป็นซูเปอร์แมนไงแต่แบบอาจจะสามารถเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งอะไรบางอย่างหรือแบบให้คุณรู้สึกว่าเขาพึ่งพาได้หรือเขาเป็นฮีโร่ของคุณน่ะ ซึ่งนะคะเขาบอกเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วที่เขาอยากที่จะเป็นที่พึ่งให้คุณหรือเป็นฮีโร่ให้คุณแต่ เขาต้องการพื้นที่เงียบๆเพื่อคิดเพราะอะไรเพราะเช่นเขามีลูกติดอยู่ นะคะถ้าเขามีลูกติดเขาก็ ก็ต้องคิดอะว่าแล้วเขาจะพร้อม ที่จะเป็นที่พึ่งทางใจหรือเป็นที่พึ่งให้ใครหรือเป็นฮีโร่ให้ใครได้ไหม นะคะหรือฝั่งคุณเองก็ได้มีลูกติดเขาก็เลยไม่มั่นใจว่าเฮ้ย แล้วเขาจะเป็นที่หนึ่งให้คุณได้หรือเปล่านะกรณีถ้าเกิดว่ามีลูกติดแต่นะคะ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีความรักความสัมพันธ์ที่ใหม่ๆเข้ามาแทรกเนาะคุณมีเขามี คือจริงๆเขาพร้อมเป็นที่พึ่งให้คุณไม่ว่าจะทางใจทางกายหรือทางอะไรหรือว่าพร้อมที่จะเป็นเอ่อเป็นคนสำคัญของคุณจริงๆอะแต่ในเมื่อมันมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกตรงนี้เขาก็เลยต้องคิดไง ทั้งๆที่ตัวเขาบอกเขาบอกเขาพร้อมนะแต่ว่าขอคิดก่อนแล้วกันว่าจะทำยังไงกับไอ้ความสัมพันธ์ใหม่ๆตรงนั้นที่มันเข้ามาแทรกฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ นะคะ อีกนัยยะหนึ่ง พวกคุณในบางเคสเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มมารู้จักกันเพิ่งจะเริ่มรักกันเช่น เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขารักคุณเขาเพิ่งรู้ตัวว่าชอบคุณ นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน นะคะ เขาก็เลยต้องคิดก่อนว่าเขาพร้อมหรือยังที่จะเป็นที่พึ่งให้ใครบางคนเขาพร้อมหรือยังที่จะเป็นฮีโร่ นะคะหรือว่าเป็นคนที่เป็นพิเศษหรือเป็นที่หนึ่งให้กับใครบางคนเขาก็เลยต้องขอคิดนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะทำให้เขาขอคิดว่าเขาเป็นฮีโร่เป็นที่พึ่ง เป็นคนสำคัญที่สุดของคุณได้ไหมนั่นมีเหตุปัจจัยจากหนึ่งลูกติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งสอง การที่มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแทรกหรือสามพวกคุณเพิ่งรักเพิ่งชอบกันเพิ่งรู้ตัวว่ารักชอบกันอะไรแบบนี้ นะคะแต่ถ้าพวกคุณมีใจผูกพันกันมาแบบโหสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วความสัมพันธ์มันลึกโอ้นะคะความรู้สึกต่างๆมันลึกความสัมพันธ์มันลึกแล้วเนี่ย ออมมองว่าเป็นไปได้ไหมว่า เขาพร้อมแล้วแหละนะคะเขาพร้อมแล้วแหละแต่ว่าเขาขอคิดก่อนแล้วกันว่า มันมันจะไปต่อกันในลักษณะที่เขาสามารถนะคะเป็นฮีโร่ให้คุณได้ไหมเอออาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ต้องการคุณตลอดเวลาสาเหตุที่เขาบอกว่าเขาต้องการคุณตลอดเวลาเพราะว่าเขาฝันถึงคุณบ่อยหรือฝันถึงคุณมากก็ได้นะคะเออเขาอาจจะฝันคุณบ่อยๆหรือฝันถึงคุณมากๆแล้วก็ มันมันมีความผูกพันที่ลึกซึ้งและบางทีการแคร์กันอะนะคุณแคร์เขามากเขาแคร์คุณมากเลยเอาเก็บไปฝันก็ได้ นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกได้เลยว่าเขาต้องการคุณตลอดเลยอะเพราะว่าเฮ้ยมันมีความแคร์มันมีความเป็นห่วงกันหรือว่ามันมันมันมีการฝันถึงกันหลายครั้งหรือบ่อย นะคะแล้วซึ่ง ในบางเคสออมมีความรู้สึกว่าเขาต้องการคุณตลอดเวลาแต่มันเป็นการต้องการความสัมพันธ์ในแบบไม่ผูกมัดนะในบางเคสนะคะ เขาอาจจะรักและผูกพันกับคุณมากก็จริงและต้องการคุณตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะฝันหรือไม่ฝันก็ตามแต่ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบชิลๆหรือไม่ผูกมัดได้ไหมอ่ะต้องการคุณแบบในความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดก็ได้แล้วในเคสที่ไม่สามารถผูกมัดกันได้อะมันเลยทำให้เขาต้องคิดหนักไงเช่นเขารักอิสระอยู่ ยังไม่ต้องการการผูกมัดเขาก็ พร้อมแล้วที่จะเป็นฮีโร่หรือว่าต้องการเป็นที่ ที่ที่ที่หนึ่ง อ่าเป็นที่พึ่งอะไรให้ใครได้แต่ว่าขอคิดก่อนว่ามันมันคุ้มไหมที่จะแลกกับอิสระของเขาก็ได้ไงนะคะมันเพราะว่าเขาอาจจะยังต้องการอิสระแต่ถ้าเกิดฝั่งคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะอ๋อไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเขาได้นะกรณีถ้าเป็นฝั่งคุณนะ นะคะเขาก็เลยไม่มั่นใจไงเนาะว่าเขาจะเป็นฮีโร่ให้คุณได้ไหมเพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์เนี้ย มันดูฉาบฉวยผิวเผินมันดูผูกมัดกันไม่ได้แต่ความรู้สึกมีให้กันค่อนข้างมาก นะคะแล้วไพ่ขยายที่ออมเปิดขึ้นมาให้เพิ่มได้นะคะ คือออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรืออาจจะฝั่งเขาก็ได้นะคะต้องการให้มันไปถึงขั้นแฟน นะคะคือเนี่ยศาสนาความเชื่อต้องเสมอกันต้องไปเข้าโบสถ์ไปวัดไปสู่เหล่าอะไรร่วมกันได้ก็ได้ไงคือแบบเฮ้ยความเชื่อต้องเสมอกันศีลต้องเสมอกันนะเอ่อหรือว่า พวกเราจะต้องสามารถที่จะมั่นคงได้จริงจังได้นะ อะไรอย่างเงี้ยคือความสัมพันธ์นี้มันมีความ intense หรือมีความแน่นมีความแน่นบางอย่างอยู่นะคะแต่เนี้ยแหละอย่างที่บอกไงว่าพอมันมันมาในรูปแบบลักษณะเนี้ยนะคะก็ต้องไปเช็คละว่ามันจริงจังกันได้เบอร์ไหนล่ะ ผิดกฎองค์กรไหมผิดหลักความเชื่อทางศาสนาอะไรบางอย่างหรือเปล่า นะคะหรือมันมีผู้หลักผู้ใหญ่คนเสี้ยมคนกลางนะคะเรื่องศีลธรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมที่ทำให้มันไปถึงจุดนั้นน่ะไม่ได้ นะคะอันนี้ก็ต้องลองดูนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยในตอนนี้คืออะไรนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆในตอนนี้คือเขาอยากจะบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าการจะปล่อยคุณไปอ่ะมันยากมากๆเลยในเคสที่เงียบกันแล้วเพราะมันผูกพันกันเบอร์ใหญ่มากการจะปล่อยคุณมันถึงได้ยาก นะคะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ปล่อยกันไปเขาอยากให้คุณได้รู้ไว้อะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ยให้รู้ไว้เลยนะว่าโหคุณนี่เป็นอะไรที่เขาตัดออกไปจากชีวิตได้ยากมากๆนะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกคุณมากๆว่าคุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนเลยอะถึงขั้นเป็น safe zone อย่างที่อมบอกอะนะคะคุณไปเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกคนเป็น safe zone อบอุ่นปลอดภัยนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้ดีว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความเจ็บปวดอ่ะอันนี้อาจจะหมายถึงในเคสที่อย่างที่บอกแล้วเนาะว่าเขายังรักอิสระอยู่หรือเปล่า นะคะหรือว่า เอ่อเขาเนี่ย มีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกเออนะคะหรือว่าเขามีลูกติดอะไรก็ตามอ่ะที่ดูทรงทำให้คุณเจ็บอ่ะ เขาบอกว่าเขารู้นะว่าคุณเจ็บแต่เขาพยายามเบี่ยงเบนนะคะพยายามเบี่ยงเบนด้วยการทำเป็นแบบเฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นหรือว่าทำเป็นไม่ใส่ใจ ก็เป็นไปได้เพราะมีไพ่เดอะฟูลขึ้นเมื่อกี้ด้วย นะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาหวังเหลือเกินนะคะว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณอ่าในบางเคสข่าวดีนั่นคืออะไรข่าวดีนั้นอาจจะเช่นนะคะถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเลิกกันไปแล้วนะคะเอ่อเงียบกันไปมากๆแล้วเขาอาจจะกำลังมีคนรักใหม่ที่จะมั่นหมายแต่งงานก็ได้เขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นข่าวดีกรณีถ้าคุณกับเขาเป็น safe zone กันแต่ว่า เราต่างก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะอืมเขาก็อาจจะอยากส่งข่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะแต่งงานเดี๋ยวเขาจะมั่นเดี๋ยวเขาจะอะไรนะนะคะหรือข่าวดีนั้นนะคะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเป็นข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจกิจการงานที่ทำร่วมกันตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะแสดงว่าเขายังมองว่าคุณนะเป็นคนสำคัญที่เวลามีข่าวดีมีเรื่องดีๆก็อยากจะบอกคุณนะคะ แล้วอีกใบหนึ่งเขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันและกันไปนะคะอันนี้ก็จะไปเข้าล็อกกับตรงที่ออมบอกไปแล้วว่า มันมีคนเสี้ยมคนกลางศาสนาศีลธรรมนะคะมันมีตัวตัวแปรอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันรู้สึกต่อกันมากมัน intense มากมันโน่นนั่นนี่ แต่มันไปต่อกันได้ ยากหรือเปล่ามันเป็นแฟนกันไม่ได้หรือเปล่ามันผูกมัดกันไม่ได้หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเขาเหมือนก็อยากจะบอกว่าแต่บางทีอะเราก็อาจจะต้องปลดปล่อยกันและกันไปเนาะเออเพราะว่าศาสนาฉันมันไม่ได้เรื่องขององค์กรเรามันไม่ได้ลูกฉันไม่ชอบเธอหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็จะไปพ่วงกับ การที่เขาก็รู้ว่าคุณเจ็บบางอย่างไงเออนะคะแต่เขาพยายามแบบไม่สนใจมันนะคะแล้วก็ใต้สำรับที่ขึ้นมาเขาบอกว่าเขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้ค่ะ เออซึ่งการที่เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้มันอาจจะเป็นเพราะ ถ้าเข้าเข้าใกล้กันแล้วมัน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 จะผิดศีลธรรมเข้าใกล้กันแล้ว มันจะผิดต่ออะไรบางอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะขยายให้คุณนิดนึงแล้วกันเนาะว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถให้คุณที่ดูคลิปนี้เข้าใกล้เขาได้มากค่ะ ทำไมเขาไม่สามารถให้คุณที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เข้าใกล้เขาได้มาก Judgment นะคะบางทีมีคนเก่าๆของเขาป้วนเปี้ยนอยู่ก็ได้เนาะมีไพ่พิจิกนะคะไพ่ราศีพิจิกขึ้นมาเนาะ เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้เพราะอะไรเพราะพวกเราเป็นได้แค่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนหรือเปล่า พวกเราเป็นความสัมพันธ์แบบ partner คู่หูหุ้นส่วนพวกเราเป็นรักทางเลือก เราได้แค่นี้เอออย่างที่บอกไงว่าพอมันความสัมพันธ์มันได้แค่นี้ มันก็เลยให้คุณเข้าใกล้เขาได้แค่นี้ เออนะคะมันอาจจะเป็นเหตุปัจจัย คนรักเก่าของเขาหรือความสัมพันธ์แบบตัวเลือกหรือความสัมพันธ์แบบ partner ที่ทำให้เฮ้ยมันมันได้แค่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนมันได้แค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความแตกต่างของพวกเราเอ่ยอะไรเอ่ยราศีกรกฎก็ขึ้นมานะคะ เอาล่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ออมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อ่ะออมรู้ดีว่าแต่ละคนจะมีคำถามออมขอถามแล้วกันว่าแล้วทิศทางในโลกความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะนะคะออมรู้สึกว่าเขายังมีอะไรบางอย่างยังไม่อยากให้ออมจบนะ แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงอะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ถ้าพวกคุณเงียบกัน นิ่งเงียบกันนะคะ มีโอกาสจะได้วนเวียนกลับมานะคะ วนเวียนกันในกลุ่มเพื่อนฝูง วนเวียนกันในโซเชียล วนเวียนกันในลักษณะเดินทางแล้วมาพบปะเจอกัน หรือวนเวียนแบบเข้าๆออกๆ move on เป็นวงกลมอยู่ นะคะ เอ่อพบปะพบเจอกันในที่ drink ที่ดื่มก็ได้นะคะ อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้ต้องได้ได้กลับมา เอ่อพบปะพบเจอกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ออมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบรักๆเลิกๆ on on off off เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ move on เป็นวงกลมนะคะ หรือในบางเคสถ้ามันไม่ใช่แบบที่ออมพูดไปแปลว่าพวกคุณก็คือข้องเกี่ยวกันตามสิ่งที่พึงจะเป็น ความสัมพันธ์ friend zone นะคะ ความสัมพันธ์ที่เอ่อ เรียนรู้อยู่เป็นซึ่งกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ third party รักเราสองสามคนก็ได้ ดูทรงจะมีการปฏิสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ไม่ว่าการปฏิสัมพันธ์นั้นจะเป็นเพียงแค่ในโซเชียลออนไลน์เท่านั้นหรือพบปะตามสถานที่ต่างๆ หรือปฏิสัมพันธ์กันแบบต้องเรียนรู้อยู่เป็นก็ตาม นะคะเอาละและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน ฝากช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ ให้กับช่องแล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถอุดหนุนหมอออมได้ทางแอปส้มด้วย แอปส้มหรือว่าใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลยสำหรับบ้านแดงนะคะ บ้านแดงของเรากดไปดูเลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย